ดวงดาวในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับชาวมีนจะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงครึ่งแรกและครึ่งหลังซึ่งแตกต่างกันนะคะสรุป 5 เรื่องสำหรับชาวมีนนะที่มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้น ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะคือผู้ที่ลัคนาราศีมีนรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มีนาคมถึง 14 เมษายนก็รับฟังเป็นแนวทางได้ ฝากกดติดตามหากสนใจเรื่องการพยากรณ์ สำหรับในช่วง 1-15 สิงหาคมนะคะมีดาวพุธโคจรย้ายวันที่ 3 นะคะดาวพุธของชาวมีนนะคะจะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะเรียกว่าเป็นภพเรือนความหมายเชิงบวกนะคะในข้อที่1นะคะดาวพุธเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารนะคะที่ผ่านมาก็เดินโคจรยึกยักโดยวันที่3นะคะโคจรย้ายไปเข้าภพเรือนปุตตะเป็นความหมายเรื่องราวนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะเรื่องสิ่งที่เป็นความหวังนะหรือช่วงนี้นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็คือดาวเจ้าเรือนอรินะบ่งบอกถึงการ ก่อเกิดภารกิจอีกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะเข้าสู่สภาวะ active มากขึ้นนะเนื่องจากอยู่ในแวดวงการงานที่แดงเดือดคู่แข่งเยอะนะคะบางท่านได้รับข่าวคราวประเภทการทดสอบการอยู่ในช่วงพิจารณานะคะหรือเป็นช่วงที่มีการประเมินผลทางการงานต่างๆเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวมีนเข้าสู่สภาวะการแข่งขันได้นะคะเป็นช่วงที่เป็นข่าวคราวเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่นะในบ้านในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะเรื่องสัตว์เลี้ยงก็ได้นะซึ่งมักจะเป็นข่าวในเชิงเพิ่มพูนนะเช่นการเพิ่มเติมของภาระเลี้ยงดูส่งเสียนะคะซึ่งมาพร้อมกับความก้าวหน้าความเจริญนะบางทีก็เป็นเรื่องบุตรหลานบริวารในบ้านนะคะเป็นช่วงที่ชาวมีนนะคะมีภารกิจการติดต่อเชิงการงานใหม่ๆได้ด้วยนะเนื่องจากดาวพุธก็คือการติดต่อสื่อสารไปเข้าสู่เรื่องราวโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะทำให้ก่อเกิดเรื่องไอเดียเรื่องความคิดเรื่องสิ่งใหม่ในเชิงภารกิจการงานนะคะภารกิจช่วงนี้นะคะเป็นได้ทั้งเรื่องของความเกี่ยวข้องทั้งเชิงคู่ครองนะคะลูกหลานบริวารและครอบครัวนะเนื่องจากช่วงนี้ชีวิตของชาวมีนก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนในกลุ่มครอบครัวเครือญาติมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับในข้อที่2นะคะเรื่องดาวการเงินนะดาวอังคารนะคะตอนนี้เข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะอยู่ตรงกันข้ามกับตัวตนชาวมีนนั่นเองนะคะโดยช่วงนี้ดาวเสาร์ทับลัคนาชาวมีนอยู่นะจึงก่อเกิดคู่ศัตรู37ขึ้นมานะคะสำหรับดาวคู่นี้ก็ทำให้เรื่องเงินทองของชาวมีนจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะเรียกว่ามันเป็นลาภผลที่มีเข้ามานะคะแต่ก็มักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่เรียกว่ามีปุ๊บมันจะมีเหตุให้เราหยิบจ่ายใช้สอยแบบรวดเร็วนะคะจะเป็นอยู่ถึงประมาณวันที่22นะเนื่องจากวันที่23ดาวเสาร์เขาก็จะถอยหลังออกนะคะดังนั้นถือเป็นช่วง22วันนะคะที่ชาวมีนจะอยู่ๆมีรายจ่ายมากนะคะใครจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ถือว่าระวังมันบานปลายนะหรือจ่ายมากกว่าที่คิดนะเรียกว่าหากชะลอได้หรือว่าคิดอ่านให้รอบคอบก็น่าจะช่วยได้นะคะนอกจากนี้ดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยดังนั้นมันก็หมายถึงเรื่องการลงทุนนะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่มีเหตุลงทุนนะคะซื้อข้าวของใหม่หรือซ่อมแซมบ้านช่องบ้านเรือน ทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวสินทรัพย์ต่างๆได้เรียกว่าเป็นสภาวะการลงทุนเพื่ออนาคตของชาวมีนนะคะ มีเหตุเรื่องราวการสะดุดติดขัดหยุดชะงักได้นะช่วงนี้มันเป็นความหมายของดาวคู่นี้นะคะบางทีลาภผลได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเรื่องราวการหาเงินหาทองต้องปรับตัวเยอะบางทีมาจากเรื่องสภาพแวดล้อมเหตุการณ์รอบตัวนะคะเนื่องจากดาวคู่เสาร์กับอังคารนะคะคือ 7-3 เมื่อไรก็ตามที่มาสัมพันธ์กันนะคะไม่ว่าเล็งหรือทับกันหรือว่าเกี่ยวสัมพันธ์กันเมื่อไหร่มันจะก่อเกิดอุปสรรคขึ้นนะในเชิงวงกว้างนะคะดังนั้นช่วงนี้บางทีมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้มาทำให้เรื่องราวลาภผลมันก็ลดทอนไปบ้างนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวหลายดวงรวมทั้งดาวประจำตัวไปรวมอยู่ในภพพันธุนะคะได้มาตรฐานที่ดีสำหรับดาวพฤหัสนะเรียกว่าเป็นทั้งปฐุมเกณฑ์อัมพุเกณฑ์นะคะอย่างไรก็ตามชาวมีนเอาตัวรอดได้เนื่องจากดาวประจำตัวได้มาตรฐานที่ดีกว่าราศีอื่นนะคะดังนั้นเรื่องการทำมาหากินเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในครัวเรือนถือว่ายังมีจุดพึ่งพาอาศัยนะหรือว่าเก็บเกี่ยวผลกำไรบางอย่างจากเรื่องสินทรัพย์ได้นะคะบางครั้งเป็นเรื่องการลงหลักปักฐานบางอย่างนะที่ชาวมีนยังคงได้ประโยชน์นะคะจากเรื่องสินทรัพย์บ้านรถที่ดินเลือกสวนไร่นาต่างๆนะถึงแม้ช่วงนี้ก็อาจจะมีภารกิจซ่อมแซมใช้เงินใช้ทองอยู่บ้างนะคะ ดาวกัมมะนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในภพเรือนพันธุด้วยชาวมีนถือว่าภารกิจนะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องครอบครัวครัวเรือนที่มีอยู่สม่ำเสมอเป็นประจำนะคะนอกจากนี้ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นะคะจะทำให้ ความเป็นอัมพุเกณฑ์นะคะก็ส่งเสริมเข้าไปอีกชาวมีนนะคะมักได้โชคดีจากเรื่องเพื่อเรื่องสังคมนะคะประเภทผู้สนับสนุนนะคะหยิบจับทำอะไรหรือมีโปรเจกต์อะไรช่วงนี้ก็มักมีคนให้ความสนใจนะคะได้ดีจากเรื่องเพื่อนพ้องนะคะเรื่อง FC เรื่องผู้ชอบอัธยาศัยไมตรีหรือว่ามันมีคนคอยเกื้อหนุนชาวมีนอยู่ในระดับหนึ่งนะทำให้ก็จะเอาตัวรอดหาเงินหาทองผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะก่อเกิดเสน่ห์นิยมความอุดมสมบูรณ์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเชิงสังคมนะคะมีลักษณะรายได้ทางไกลนะคะยังคงได้อยู่นะรวมทั้งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมของเก่าของเดิมนะไม่ว่าจะเป็นความสามารถก็ได้หรือเป็นสินทรัพย์เก่าๆนะคะช่วงนี้บางท่านจะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทุนได้นะคะบางท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเชิงที่อยู่อาศัยได้ของดีขึ้นนะคะได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่ในช่วงนี้ได้เช่นกัน สำหรับในข้อที่4นะคะดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะถือว่าภารกิจครัวเรือนก็มีเยอะนะนอกจากนี้บางทีมันเป็นเชิงงานพิธีงานเชิงศาสนาที่เกี่ยวข้องได้ในเดือนสิงหาคมนะคะเช่นมีภารกิจงานบวชงานแต่งงานมงคลนะหรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับคนแปลกๆนะไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะคะคนมีความรู้หรือคนสูงวัยนะเรียกว่าชีวิตของชาวมีนก็มักจะเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มเหล่านี้ได้นะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตทำให้ชาวมีนนะคะมีความรีบด่วนเชิงสินทรัพย์เชิงครัวเรือนได้บางทีมันเป็นเหตุการณ์ด่วนๆเวลาจะได้เงินก็ปุบปับฉับพลัน เวลาจะใช้จ่ายมันก็เป็นเชิงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรียกว่าดาวไปกระตุ้นให้เรื่องราวครัวเรือนมีมาแบบด่วนๆในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องการศึกษาค้นคว้าความรู้นะคะสัมพันธ์กับตัวตนชาวมีนก็ได้นะเช่นเป็นช่วงที่สนใจศาสตร์ลึกลับนะคะการค้นคว้าศึกษาบางอย่างทำให้ชาวมีนหารายได้รายรับที่มากขึ้นได้นะเรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญพิเศษของชาวมีนนะเนื่องจากดาวพระเกตุทำให้ชาวมีนเรียนรู้บางอย่างได้เร็วนะคะบางอย่างจะเป็นเรื่องราวที่สลับซับซ้อนเข้าใจอะไรง่ายขึ้นนะเรียกว่าเป็นความโดดเด่นเชิงสติปัญญาของชาวมีนในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นภาพรวมดวงดาวนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้นะคะเนื่องด้วยดาวเป็นมหาจักรถึง2ดวงนะคะก็คือมันเหนื่อยขึ้นนะชาวมีนจะมีภารกิจที่โดดเด่นขึ้นมาอะไรก็จะโยนมาให้เราทำหรืออยู่ในสภาวะผู้นำแบบที่เราเองก็ไม่คาดคิดนะคะบางทีเป็นเรื่องงานเชิงการกุศลก็ได้นะคะหรือเป็นเสาหลักครัวเรือนนะคะทำอะไรช่วงนี้มักต้องเป็นผู้นำแบกรับมากกว่าคนอื่นเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นทั้งเรื่องเงินเรื่องภาระนะคะเนื่องจากดาวการเงินก็มหาจักรนะดาวปัญหาอุปสรรคก็มหาจักรด้วยนะคะมีความสามารถเพิ่มพูนแบบก้าวกระโดดนะคะบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะทำได้นะช่วงนี้อยู่ๆก็ทำได้ขึ้นมาหรือว่ามีลักษณะบททดสอบที่มากกว่าปกติทำให้ชาวมีนนะคะหลังจากช่วงนี้ไปนะถือว่าจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะคะนอกจากนี้อาจจะค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตัวเองนะที่ไม่คิดว่าน่าจะทำได้นะก็จะก่อเกิดขึ้นมานะเป็นช่วงที่เรื่องราวความขัดแย้งนะคะเกิดขึ้นได้ง่ายนะเช่นบางทีเป็นเรื่องคู่กรณีนะคะความคิดเห็นไม่ตรงกันในเชิงหมู่เพื่อนสังคมนะเรียกว่าก็มีคนที่ขัดขวางอยู่ได้บ้างนะเนื่องจากมันเป็นเชิงดาวคู่ขัดแย้งนะคะเป็นจังหวะที่การว่าจ้างตกลงสัญญาใดๆโดยเฉพาะเรื่องของสินทรัพย์นะคะต้องตรวจทานดูสัญญาให้ดีเพราะก็มีแนวโน้มอาจไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ตรงตามที่รับปากได้นะคะการก่อเกิดคู่กรณีช่วงนี้เกิดขึ้นได้ง่ายบางทีมีคนมาหาเรื่องนะคะหรือขับรถขับราใช้ถนนใช้เรื่องราวที่เป็นสาธารณะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะมีคนจ้องหาเรื่องนะหรือว่าก่อเกิดเรื่องคู่กรณีได้ง่ายนะคะเดินเหินด้วยความระมัดระวังนะคะจะเตะนู่นชนนี่เป็นบาดแผลบาดเจ็บได้ง่ายในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวมีนในช่วงครึ่งหลังนะคะดาวพุธและดาวศุกร์จะเปลี่ยนเป็นราชาโชคนะคะนอกจากนี้ดาวเสาร์ก็จะออกจากการทับลัคนานะหลายสิ่งก็จะดีขึ้นและคลี่คลายนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้ากับดวงชะตาครึ่งเดือนหลังสิงหาคมสวัสดีค่ะ